สร้างโบสถ์ นี่เรามาสร้างโบสถ์โปรดพระกันเสียก่อนนะ สร้างโบสถ์โปรดพระจะได้ชนะในการสร้าง เหมือนโบราณสร้างชาติพระศาสไม่ใช่คุณแม่คนไหนล่ะ อ๋อ เรียนจบที่เมืองไทยไปต่อที่เมืองนอกออกอเมริกาวันนี้มาทำบุญทานการกุศลได้ผลมาก แม้แต่จากโรคไปไม่มัวหมอง มั่งมีทรัพย์จับจ่ายไว้จ่ายทางแรกได้เลยจ้ะ เนาะจุดแรกเงินทางเข้า นั่งอยู่โต๊ะ หัวโต๊ะเนาะ ก็อยู่ในโบสถ์นะครับหรืออยู่หน้าบ้านเงินต่อเงินมาตรงนี้จ้ะเดินพระป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์และพวกเราน้องที่ ปีพาดมอนตักให้มัน ปัญญานั้นนึกต่อมองไม่เห็น ท่านก็เอา ทรัพย์ทั้งเดินทางกลับแล้วก็เดินทางไปเนาะ อยากจะให้ใบโพกันพี่น้องก็อย่าลืม เนาะอย่างใบโพกันเอาสตางค์เสียบลงไปด้วยหนอนใบโพจะได้เป็นใบโพพระเสาร์แทรกแรมปีแรมเดือนพระราหูที่จะได้เข้ามาเสวยอายุของท่านนั้นก็ดีเนาะ ฉะนั้นก็ขอให้ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลาย เอ้าคุณหนูคนที่มากับคุณแม่นะเนาะใช่หรือเปล่า จับเลยลูกจับเลย นี่ท่านมีโอกาสจะได้บวชแหมโบสถ์หลังนี้แน่นอนนะลูกแต่ยังไงได้บวชโบสถ์หลังนี้แหละคุณหนูจ๋าจ๋าสาธุสาธุ โบสถ์หลังนี้แหละครับพอจะได้บวชพระฉะนั้นเรามาสร้างโบสถ์กันก่อนนะลูกเนาะ เด็กจึงได้ทำบุญทำดีวันนี้เลย เอาพักผ่อนนะครับพี่น้องมากันใหม่ๆ
ขอให้เป็น
วันนี้
วันนี้ก่อนจะเดินทางกลับเขา ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
20 บาทก็ทำได้ตอนนั้น20 บาทได้บวชพระหนึ่งรูปเลยนะโยมนะตอนนี้นะนาคอนาถาโยมนาคไม่มีพ่อไม่มีแม่นะเราต้องช่วยนะมาช่วย บวชพระด้วยกันด้วยสายทานศรัทธา แล้วแต่กำลังศรัทธานิยมนะออกมาจากบ้านแล้วพบมาที่วัดโคกกรวด บวชพระกันนิยมนะพระสงฆ์พวกเรานะพระทิศบูรพาพระอาญา ไอ้ตัวเล็กนี่เนี่ยจะได้สืบทอดพระพุทธศาสนาเราได้บวชในโบสถ์วัดโคกกรวดเรานะไม่ได้ไปนอนน้องโยมน้องคนเรานี่นะ เราต้องอาศัยนะเหตุ เกิดมาใหม่นะต่อไปก็จะเป็นผู้ใหญ่ในวันหน้านะจะได้ศึกษาทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะด้วยสายทานศรัทธา ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วมี คือผมไปโยมครับตอนนี้
แล้วก็จะมาจุดที่สอง สุดท้ายของงานก็จะได้ นิมนต์พระอุปัชฌาย์ที่จริงเราบวชไม่ได้นะโยมนะ แต่เราก็สามารถอยู่ในร่มกา
เชิญครับตะโกลงศพจะหลอกพ่อนะครับเชิญครับ
มาเข้าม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 า มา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  อ๋อไม่เป็น